สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องไปย่างออกกำลังกายในสวนป่าธรรมชาติใกล้บ้านนี่แหละจ้าจะไปสำรวจว่าสระน้ำที่เคยพาไปชมในป่านั่นจะเป็นน้ำแข็งหรือยังจ้าพี่น้องแต่หวีคิดว่าคือจะเป็นน้ำแข็งแล้วล่ะจ้าเพราะว่าน้ำทะเลยังเป็นน้ำแข็งเนาะจ้าเนาะกะก่อนสิไปชมนำกันหวีกะฝากเป็นกำลังใจให้หวีแหน่เด้อจ้ามาให้กำลังใจกันมาให้ความอบอุ่นกันในหน้าหนาวที่ยาวนานนี่แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้ากะบ่มีหยังหลายให้พี่น้องเบิ่งอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้หิมะกะกระหน่ำลงมาทุกมื้อทุกเว็นแต่ว่ามื้อนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมีแสงแดดจ้าพี่น้องแล้วก็หิมะหยุดตกเนาะจ้าเนาะกะได้เป็นวันหยุดของหวีนำก็เลยสิพาพี่น้องย่างออกกำลังกายเข้าไปในป่านี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าไปชมความสวยงามของป่าธรรมชาติแล้วก็หิมะขาวๆสวยๆนำกันจ้าพี่น้องจ้ากะอย่าฟ้าวเบื่อกันเป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆเด้อจ้าการทำงานช่วงนี้กะพอๆกันกับหิมะนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้าหนักหน่วงหิมะก็ตกหลายงานก็หลายคือกันจ้ากะเมื่อยแต่ว่าก็มีกำลังใจที่มีพี่น้องมาชมคลิปให้ถึงสิเป็นคลิปเอ่อหิมะ <laughs> มาสองเดือนแล้วก็หลายๆคนที่ยังบ่ทันได้ทิ้งกันไปไสเนาะจ้าก็เป็นกำลังใจให้กันปะพี่น้องไปนำกันแล้วก็ไปพบกันในสวนป่าธรรมชาติไปเบิ่งสระน้ำนำกันจ้าพี่น้องจ้าถ้าเป็นน้ำแข็งก็จะได้พาพี่น้องย่างชมวิวแล้วก็ย่างข้ามเอ่อฝั่งจากแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าไปพบกันที่สระน้ำเด้อจ้าเด้อตามมาเด้อจ้าพี่น้องจ้าไปนำกันจ้าโอ้ยคือมาล่มเถอะจ้าพี่น้อง <laughs> จังใดกะไปพบกันอยู่พุ่นเด้อจ้าพี่น้องจ้าจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้วีกะย่างมาถึงอ่าสระน้ำแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวไปชมนำกันจ้าว่า จะพาพี่น้องย่างไปได้บ่เพราะว่าหวีกะมาสำรวจคือกันจ้าพี่น้องจ้าเนื่องจากในการงานหลายยุ่งหลายก็บ่ได้เข้ามาวันหยุดมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาชม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้าพี่น้องว่าหวีสิพาพี่น้องย่างข้ามไปได้บ่จ้า มาจ้าพี่น้องจ้าถึงแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะจ้าโอ้ยหนาวหนาวลมก็มาบอกแล้วว่าเวลาหิมะหนาวหนาวมีแสงแดดกะบ่อุ่นจ้ากะหนาวคือเก่าเพราะว่าลมหนาวจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยววีจะหันกล้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะว่าสภาพสิเป็นจั่งใดจ้าจ้าพี่น้องจ้าสภาพเป็นจั่งซี้เลยจ้าตรงที่เห็นนี่ก็เป็นสระน้ำเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้หวีกำลังย่างไปจ้าพี่น้องหวีเห็นฮอยคนใส่รองเท้าย่างไปก่อนแล้วกะจะประมาณนี้จ้าพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆนำกันบ่แน่ใจ <laughs> คือสิบ่จมลงไปดอกจ้าเพราะว่าหวีบ่หนักหลายเดี๋ยวหวีจะเบิ่งน้ำแข็งพี่น้องก็สิเห็นเงาหวีแล้วเนาะจ้าเนาะบ่ต้องเบิ่งหน้ากันดอกจ้าเพราะว่าหวีเบิ่งทางเอ่อแข็งอยู่จ้าให้เบิ่งเงาก็พอหวีเบิ่งทางถ้าหม้องใดมันบ่แข็งเป็นน้ำนี่จ้าเดี๋ยวเหยียบโอ้ไปได้อยู่จ้าพี่น้องจ้าไปย่างไปนำกันเด้อจ้าโอ้บ่มีคนเลยเนี่ยจะเสี่ยงไปบ่จ้านี่โอ้มีคนมาแล้วเพิ่นก็จะช่วยทันบ่บุล่ะมีคนมาก็ได้นี่จ้าเดี๋ยวจะว่าหวีบ่ย่างจ้าพี่น้องเห็นเงาหวีเนาะจ้าเนาะไปนำกันจ้าก็จะไปตามฮอยคนย่างตามรองเท้าตรงนั้นก็สิมีคนมาเล่นอ่าสเก็ตน้ำแข็งแล้วก็กวาดหิมะขึ้นแล้วจ้าคิดว่าทางพุ่นก็มีคนมาย่างจ้ะพี่น้องตอนนี้หวีก็อยู่กลางสระน้ำจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เห็นหน้าเห็นตากันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะจ้าพี่น้องจ้าบ่เสียเที่ยวเลยจ้าพี่น้องได้มาย่างอยู่กลางสระน้ำที่นกเป็ดน้ำเคยมาเล่นจ้าพี่น้องจ้าในที่สุดปีนี้หวีก็ได้กลับมายืนอยู่หม้องนี้แล้วก็พาพี่น้องย่างอ่าในสระน้ำเนาะจ้ะเนาะแต่น้ำทะเลนั่นไปย่างบ่ได้จ้าเพราะว่าบางส่วนก็ยังแข็งอยู่ตอนนี้เอาจริงๆว่าจ้าหวีก็ยังบ่แน่ใจคือกันว่าจะมีหม้องที่บ่แข็งหลายบ่จ้ากะเสี่ยงเสี่ยงไปเสี่ยงไปตรงที่เป็นน้ำแข็งนี่จ้าค่อยๆย่างหวีก็หนักแค่แค่ ห้าสิบเจ็ดกิโลคือสิบ่ คือสิบ่ เอ่อ ถล่มลงหรอกจ้า โอ้ย นี่จ้าพี่น้องจ้า นี่หม่องนี่ วิวหม่องนี่จ้า เห็นฮอยแยกฮอยแตกแล้ว ถอยถอยถอย <laughs> ถอยถอยถอย หวาดเสียวคือกันเด้อจ้า เสี่ยงคักวะเพื่อพี่น้อง โอ้ย เห็นน้ำอยู่จ้าหม่องนี่ แห่งมีแดด น้ำแข็งกำลังแตกแยกจ้าพี่น้องจ้านี่ นี่ เห็นฮอยน้ำแข็งแตกแยกบ่จ้า <laughs> เออ หวีจะย่างไป ตรงที่ฝั่งดีกว่าจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ยูทูบเบอร์เฮ็ดไปหม่องนี้ก็น้ำแข็งแตก โอ้ย <laughs> อู้ <laughs> ย่างกลับดีกว่าจ้าพี่น้อง <laughs> เออหนาวบ่หนาวขี้มูกไหลแล้วจ้า <laughs> ย่างขึ้นฝั่งย่างขึ้นฝั่งจ้าพี่น้องจ้า มาฮอดฝั่งแล้วจ้าพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องชม รอบๆไปทางพุ่นเนาะจ้าเพราะว่าหวีบ่กล้าเสี่ยงย่างไปจ้าพี่น้อง <laughs> ย่างขึ้นฝั่งดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่ง ตรงฝั่งจ้าพี่น้องจ้าไปนำกันจ้า จ้าพี่น้องจ้า หวีก็ได้ลงมาตรง อีกฝั่งหนึ่งตื้นๆจ้าพี่น้องถ้าไปสุดสายสิไปทางพุ่นจ้าพี่น้องเดี๋ยวหวีจะพาพี่น้องย่างไปเนาะจ้าเพราะว่า มันตื้นก็สิเป็นน้ำแข็งแหละจ้า เดี๋ยวย่าง ไปนำกันจ้าเห็นฮอยเท้าบ่จ้า สิพาพี่น้องย่างไป สุดทาง เพราะว่าหวีเห็นฮอยรองเท้าคนย่างแล้ว บ่รู้ว่าเพิ่นย่างมื้อใดเนาะจ้า ก็สิย่างไปให้มัน สุดคลองน้ำนี่แหละจ้าพี่น้องหนาวก็หนาว <laughs> ขี้มูกไหลจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เดี๋ยวจะไปจนสุดทางแล้วก็ไปจบคลิปอยู่หม่องนั่นจ้าพี่น้อง เอ้ยดีใจดีใจ แดดก็ออก พอมาถึงตรงนี้แล้วเงียบสงบ มีแต่วิวขาวๆภูเขากับหิมะ แล้วก็ทางยาง สุดสายแล้วจ้าพี่น้องจ๋าในที่สุดก็มาสุดสายบางหม่องที่กลางๆน้ำหวีก็บ่กล้าเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งจ้าว่าหวีมาสุดทางแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้องจ๋าสุดทางของสระน้ำนี่ ไปตรงนั้นก็จะเป็นคลองน้ำจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยววีจะชมรอบๆแล้วก็จบคลิปไว้แค่นี้จ้าสำหรับการย่างข้ามสระน้ำถึงจะบ่ได้ไปหม่องกลางๆวีก็พาพี่น้องย่างรอบๆชมวิวเนาะจ้ะเนาะนี่ก็คือฮอยเท้าของวีแน่ของคนอื่นแน่ที่เพิ่นมาสำรวจมาย่างเนาะจ้ะเนาะถ้าย่างไปทางนี้ก็จะเห็นวิวแสงแดดจ้ะพี่น้องนี่แสงแดดอันสลัวสลัวตอนนี้ก็เป็นเวลายามเที่ยงจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่ายามเช้านั่นก็หนาวหนาวลมก็แห้งตอนนี้ก็ลดลงแหน่จักหน่อยหนึงแล้วโอ้คุณคนกับผ้าหมามาย่างส่วนกลางๆตรงนั้นบ่มีฮอยเท้าของคนเลยเพิ่นก็สิบ่กล้าจ้าว่าเอ่อมันบ่ทันได้แข็งโตดีปานใดเพิ่นก็เลยบ่ย่างไปจ้าพี่น้องจ้าวีก็สิขอจบคลิปไว้ตรงนี้ละจ้าพี่น้องจ้าจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วหวังว่าพี่น้องสิมักเนาะจ้าคลิปมาย่างออกกำลังกายในสวนป่าธรรมชาติพาพี่น้องย่างลัดเลาะย่างบนแม่น้ำ <laughs> กะย่างอ้อมอ้อมอ้อมมาตรงกลางๆที่บ่มีฮอยรองเท้าก็บ่กล้าย่างไปจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้วิก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับกำลังแรงใจขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณที่บ่ทิ้งกันไปไสขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณจากใจจ้าพี่น้องจ้าแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก่อนหวีสิจากกันไปก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าบ๊ายบาย